เลยครับ
รับบทบาทเป็นพี่ชัย โจโจ้อเนกราบ รับบทบาทเป็นเจ้าชั่ว และเสียงปรบมือดังๆสักครั้งนะครับต้อนรับพระเอกยิ้มเก๋เอเอกรักษ์ครับ
แม่ใครเข้าใจเขาให้บทวะเนี่ยให้ตะทูลเมา มันไม่เมายังกวนจะตายแล้วเมาจะขนาดไหน
รับบทบาทเอกรักษ์รับบทบาทเป็นเจ้าชอย รับบทบาทเป็นชอยครับน้องของพี่ชัย
โอ้โห มีแอะ
บทบาทนี้ ที่เขาใฝ่มองมานาน
ลูกสาว เอาไป เอาไป
ห่วง
ไปเอา
ห่วงสวยซะด้วย ให้แหละต้องเมาด้วย อย่าเมาเลย ถึงเวลาแม่มาให้รางวัลเดี๋ยวแม่เมากลับอีก
ในเขตลานวัด สี่ชุมยังมี
คุณครับ
เจ้าแก่
เจ้าหนุ่ม
คนหนุ่ม
ไปกี่นี่
เจ้าแก่
ชื่อพี่ชัย
ก่อนนะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
เราเป็นนักเลง หัวไม้
ขอบคุณจ้า เอาเหรอเอาเหรอไม่เป็นไรจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
อื
โอ้โห
มได้จ้ะได้จ้ะเขากำลังร้องกลอนอยู่ห้ามพูดนะคะห้ามคุยกันค่ะเขากำลังร้องกลอนอยู่
ไม่ว่า ใครใคร
เขาร้องกลอนอย่าพูดนะคะอย่าคุยกันเด็ดขาดนี่เขาร้องกลอนอยู่นะคะพูดจาให้มันน้อยๆหน่อยนะคะเข้าใจไหม
ก็ต้องเอา มึงนั่นแหละ
ครับ
เอาได้ค่ะ
พูดอยู่ได้
พูดอยู่คนเดียวแหม
สวัสดีครับพี่แมวสวัสดีครับ
ขอบคุณแม่ใหญ่นะคะขอบคุณค่ะ
พี่จานตรงไหนจ๊ะโอ้พี่จานสวัสดีจ้าพี่จาน
จ้าจ้า ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจ้าพี่จานสวัสดีจ้า
ขอบคุณจ้าอุตาและอีช่อดอกไม้ขอบคุณมากนะจ๊ะ คู่ขา คู่ขา
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากครับสมทบทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้า
ถ้าร้องได้บอกด้วยนะเอ
ร้องได้เลย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ในลานวัด สีชุม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังมีคนหนุ่ม ชื่อพี่ชัย เราเป็นนักเลงหัวไม้ ไม่ว่าใครๆก็ต้องกล่าวเราชอบดื่มเหล้าเมายาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ลูกพ่อกำนันชิงผู้ยิ่งใหญ่สาวเจอที่ไหนก็ต้องหนาวผมชื่อพิชัยไม่เคยชาติเพียงตกเป็นทาสน้ำเมา
โอ้โหตอแหลจังเลยมีคนเนาะ
อาฮะอาฮะเออฮะเออฮะ
ตายอีนี่เขาจะร้องมันนะจ๊ะเออ
ทูลไทยยืนปวดสะดือ
แม่งามช่วงโชดชดชอ
แน่
ย
ช้อย
ร้องซะตอแหลเชียว
ช้อย ช้อยกูถือให้ไหม
ขอบคุณค่ะ
อีช้อยมึงจะไปทอดวัดไหนในพระป่าเนี่ยเฮ้ยช้อย
ที่แรกก็นึกว่าต้นพระป่า
ช้อยมึงมึง มึงมึงจะไปเช่าวัดไหนเนี่ย
ทำไม
มึงจะไปทอดวัดไหน
ตาช่วยถือให้หน่อยครับนี่
ได้
ให้มันเป็นสุภาพบุรุษหน่อยต้อนรับสุภาพสตรีนะคะ
เราพี่น้องกันได้อยู่แล้วช้อย
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
อีช้อย
งามทวงงามโทษ
ช้อย
ชดช้อยไม่
วิดีโออัดไว้เยอะแยะมึงกล้าแกะกูเลยช้อย
เผลอไม่ได้เลยอีนี่
ช้อย แม่สวัสดีครับแม่แม่จ๋าแม่แม่จำหนูได้ไหม
แม่งามไม่น้อย
คุณยายหนูไงหนูหนูทูลไงเจ้าชายไง
หนูลูกสาวแม่ไงฮะจำได้ไหมฮะ
หนูหลานชายคุณแม่
ปีนี้
แน่
ทุกทุกเรื่องจริงๆเลยอีช้อย
ปีนี้ ปีนี้แต่งสาวแล้วรู้สึกว่าจะสวยน้อยกว่าเจหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง
โอ้ย
เจเจียวเจ้ามึงเนี่ย
เอ๊ะตังใครไม่รู้กูแหบแล้ว
เอาไปเถอะหมื่นสองเอาไปก่อน
ว้ายตายแล้วทีนี้สามพันไปติดใหม่สวยไม่น้อยเลยฉันสวยทวีสวยทุกวี่ทุกวันแม่ก็สวยไม่หวันแหว่งเว้า
ค่อยๆสวย
มีเอวมีเคิร์ฟมาเสิร์ฟแล้วค่ะชอบฉันกันไหมจ๊ะหนุ่มจ๋า
คนไหนนุ่มอ่ะ
มองหลายมุมไม่เห็นมีหนุ่มๆเขามา
กูไง
ฮะ
เอาไหม
อย่ากล้าเรียกอีก
เออ
เอาไหมกูไง
เหรอ
เจ็ด
ชอย
มี มีแต่ หันสาง สาวสาว
ช้อย
จ๋า
มึงทำอะไรมึงก้มใหม่ที่ช้อยเอ้ย
ฮะ
ช้อยก้มใหม่ ก็
ฮะอะไรอะไรอะไร
อีช้อย
ฮะ
กูถือให้ไหมทั้งตัวมึงเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้า
มึงจะได้แหลเต็มที่หน่อย
นี่เต็มที่แล้ว
โอเค
แม่สวยมากภาคเพียน แม่สวยไม่เพี้ยน แพรวพราว
คู่นี้มันเล่นกันสมจริงสมจังเลย
เอาของเขามา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถามจริงๆเถอะสองคนนี่แกมีอะไรกันหรือยังเนี่ย
ไม่มี
ถามจริง
มีทำไมของเขาเนี่ยอันเนี้ย
ไม่มีหรือไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไหนลองหันหลังสิ
ทำไมเหรอ
แม่เชื่อเขาไหมเนี่ยว่าไม่มี
น่าเกลียด
ช้อย
อะไรจ้า
อีช่อนี่ของใคร
อันนี้ของเธออันนี้ของเขา
กูงงหมดแล้วว่าของมึงหรือของกูเนี่ย กูกูถือนานไปหรือเปล่าวันนี้หรือว่ากูนี่มันจะสี่สิบแล้วเริ่มเป็นอัลไซเมอร์แล้วเนี่ย
ใช่จ้ะฉันน่ะชื่อช้อยแต่พี่น่ะสวัสดีจ้ะพี่ชาตรี
ชาตรีพ่อมึงเสีย กูนี่พี่ชัย
เอาเหรอ
พี่ชัยนุ้ย
คุณนึกว่าถูกประหารไปแล้ว
ในเขตลานวัดศรีชุม ไม่มีใคร ที่ไม่รู้จักข้าสุดหล่อแห่งร้านสีชุมพี่ชัย
ใครเขาบอกว่าหล่อ
อีกอย่างหนึ่ง ไม่ว่าข้าจะย่างก้าวไปไหน แม้แต่หมาหมูยังหลีกเป็นทิวเป็นแถวหมด
จริงค่ะ
ถ้าว่าเจ้าสาว
Yes sir.
พอเอ่ยชื่อข้าพี่ชัย เราร้อนเราหนาวไปหมดเลย
Yes name.
อ๋อ yes name นะ
แต่ที่กูไม่ยอมมีเมียเพราะกูห่วงมึงอีชอย
ทำไมเหรอ
กูขอถามมึงเถอะทวัฒ
เออ
มึงในวันนี้เปลี่ยนกี่ชื่อ
ชื่อแพรวพราวเปลี่ยนใหม่แล้วผู้หญิงบ้าอะไรชื่อชอย
เออ
น่าเกลียดจริงๆเลย
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่
อะนี่ต้องโทษต้องโทษเนี่ยต้องโทษ อาร์ แอล เนี่ยตั้งมาได้ยังไงผู้หญิงบ้าอะไรชื่อชอย
นะ เออน่าเกลียดแม่ที่หลังต้องตั้งชื่อใหม่ให้ชื่ออีงบดีกว่า
ช่วง มึงเป็น
จ้ะ
ยามกูไม่อยู่กูบอกนักบอกหนาให้มึงนะคอยขัดเกลามันให้มันเป็นชายเหมือนกูเป็นนักเลงหัวไม้เหมือนกูไม่ใช่เป็นสตรีอย่างนี้
ก็บอกแล้ว
อายถึงพ่อ
ก็บอกแล้วไงนี่เตือนทุกอย่างบอกให้เป็นผู้ชายให้เป็นผู้ชายมันก็ไม่ยอมเป็น
เป็นผู้ ทำไม จ้ะ
แล้วดูท่าทางมึงดิ
เอง อ้าวทำไมอะกูเรื่องผู้ชายออกสามศอกอันเนี้ย
ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่อย่างมึงดัดยากนะ
จ้ะ
ถ้าไม่ดัดตอนนี้วันหน้ามันคงจะดัดไม่ได้
อุ้ยตายแล้วกล้าพูดว่าแก
เพราะฉะนั้นวันนี้เฮ้ย
เสียมารยาท
วันนี้กูแต่งตัวเท่ไหม
จ้าจ้า
โอ้สุดหล่อ
กูหล่อไหม
หล่อยิ่งกว่าหล่ออีก
กูนัดสบายสายบัวกระถินชบาไว้
โอ้ทำไมนับมาสี่คนเลย
กูจะไปเที่ยวงานเว้ยกูจะมีเมียทั้งสี่คน
โอ้ยไหวไหวเหรอ
จริงๆ
สี่คนเลยนะ
ให้เถิดนางชอยจะเออจะเอ่ยในร้อยชื่อทุกมือเปลี่ยนเสมอเออเออเอยเพอพกอาชับแกอาชับแกอาชับแกชับแกชับแกอย่าทำเออรีรอจะเออจะเออจะท้อใจกี่สมัยเปลี่ยนเสมอเออเออเอยชื่อมึงอีแพรวพราวอีแพรวพราวอีแพรวพราวแพรวแพรวพราว
อะไรกันนักกันหนาเอ้ยหน้าตาดี เราแล้วก็คงไม่หนีอย่างนี้ก็คงแน่เงออะไรแหละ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  ได้ค่ะ
ออกไอ้คู่นี้ปวดหัวปวดหัว เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเถอะ ชอยค่อยๆเดินนะชอยเดี๋ยวจะย้อยซะก่อน
จากพระเอกทุนไทยและพระเอกเอเอกรักษ์
โอ้โห มิวสิคพอแล้วแหม
และฉากนี้ครับ เราขอพามิตรและแฟนผู้ชมทุกท่าน พบและสัมผัสกับ พระเอกแห่งเมืองตะพานหินจังหวัดพิจิตร พบกับพระเอก